อุ้ยโอ้สวยจัดอะ ดูดิ เมื่อไหร่จะหยุดวะน่ะขึ้นถึงยอดแล้ววะ <laughs> สวยปะ ดูดิ นี่ โคตรสวยอะเดี๋ยว โดนน้ำ สวยจัดนี่ครับ โอ้ย
ตกด้วยอ่ะ
ฮะ ฝนกำลังตกอะดิไป อ่ะก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะวันนี้เราจะไปตะลุยภูทับเบิกกันแต่รถ โน้ตคัสซี่ยืดสายพานขาด เละเลย
โดนโน้ตโยกเลยครับผม
เรียบร้อย
ยังไม่ทันไปไหนเลยครับ
ขาดบนเขานะ โอ้นี่ แรงกว่ารถ อือหือ
นี่เม็ดเบอร์เดียวกันเลยใช่ไหมนะ
ไม่รู้อะพี่
เป็นฝอยเลย กระจุยกระจายไป
ต้องนิวครับ
ใส่แล้วก็เดินทางต่อ ดูของกิน
นี่ครับผมเสบียงมีอะไรบ้างครับผม
ซื้อไก่วิเชียรไปตวงมีตีนมีปีกมีข้าวเหนียว3ห่อ
โอ้โหมีนมมีน้ำ
พร้อม
แล้วด้วยอะไรครับผม
ซีโฟไร้น้ำตาล
หน้าตามันไม่มีหนูหมดฟุ้งฟิ้งเลย นี่กระดกโชว์ ชื่นใจ ทำท่าชื่นใจหน่อยดิเพื่อน ไป โปะเปะโปะเปะโปะเปะ
เอาไว้ใต้เบาะไว้ใต้เบาะ ดีครับเพื่อนตอนนี้เราลงมาจาก เส้นเขาค้อวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับเงียบเลย ค่อยๆไปครับฝนตกบานเลยแล้วถ้าเป็นภูทับเบิกนะไม่ต้องครับหมอกบึ้มเลยครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เอก ตา บอก นี่หมอกครับโคตรสวยอ่ะสวยปะเราทั้งหมอกทั้งฝนโอ้โห นี่ไง นี่นะครับ หมอกบานเลยอันนี้ทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ ทางขึ้นด้านล่างเส้นมาหน่อย เนี่ย26 องศาด้านล่างนะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนเราน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหมอกเลยนะครับ
ขนาดข้างล่างมองเยอะขนาดเนี้ย เหลือแล้ว
อุ้ยโอ้สวยจัดอะ ดูดิ เมื่อไหร่จะหยุดวะเนี่ยขึ้นถึงยอดแล้ววะ <laughs> สวยปะ ดูดิ นี่ โคตรสวยอะเดี๋ยวมองน้ำ สวยจัดนี่ครับ โอ้ย
ตกด้วย
ฮะ ฝนกำลังตกอะดิไป โอ้นี่ครับ น้ำฝนไหลลงมาลืมเลยอะ เดี๋ยวเราจอดชมวิวกัน ไงหน้าอื่นไม่เที่ยวเที่ยวหน้าฝนนะเอก ไหนเอ้า เฮ้ยมีบันไดด้วยเนี่ย โอ้น้ำฝนไหลลงมาลุ่มลุ่มลุ่มเลย โอ้โหเฮ้ยขึ้นดีกว่ามั้ง คิดว่าจะมีที่กันฝนมันไม่กันอะ กระเพลิงเนี้ย โอ้กระเพลิงนี้ทำอะไรได้ มีกระเพลิงปะวะ
มีกระเพงวะ
ไม่มีที่พักเลยวะ
โหดูหมอกครับผม สวยจัดอะ หนาวด้วย ไข่หดอะขอบอก
ฮะ แล้วไปไหนได้อะ ไปหลบไงได้อะ เออ เฮ้ยมันมีคนอยู่
มีคนอยู่
นี่ครับเราขึ้นมาถึงยอดแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวรอข้าวกันงวด แล้วดูลม21 องศาเอาดีเอาเสื้อมา <laughs> โคตรหนาวอะ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยหน่อยสมมติไก่แล้วคนนะ ปีกนะ เดี๋ยวมันจิ้มเด็ก แหมเลย เฮ้ยเวลาแม่งเลย เขาหยิบกินเอา เฮ้ยไก่ยังอุ่นอยู่เลยว่ะ
ใจบอกเพื่อน
ลาดให้
เอาไป
นี่ไว้นอกฟิวไว้ในนั้นน่ะ
เอออย่างเงี้ยน่ะ
หิว ปีกไก่
โอ้โห
ลมแรง
กายไม่บังให้กูเลยเพื่อน กูมานั่งตรงนี้ก็นั่งบังกูเนี่ย
โอ้ลมแรงใหญ่เลยว่ะ โอ้ใหญ่อะ เขาทำอร่อยอยู่นะโน้ต เออช้อนจะปิว โอ้โห
เฮ้ยเหมือนเจ้าเข้าอ่ะ โอ้ไม่ได้เพชรเลยอ่ะ ไอ้ตรงนี้เจ๋งว่ะ
เออตรงนี้มันหลบไง
โอ้ไม่ได้เพชรเลย
อร่อยไหมครับ
อ้าว
ดูดิ
สั่งมาพูดช้อนเลยนะ บอกมาเลย
โคตรหนาว ขาลงรู้เรื่องก็เบื้องแตก โอ้ย โอ้ย นี่ครับ เป็นไงตีไก่บนภูทับเบิก อร่อยแต่หนาวไปหน่อยนะเอกเนาะ
ไปหน่อยเยอะเลยล่ะ โชว์ดิ
เฮ้ย
โชว์ดิ
ปั๊บเขาให้ดู โอ้โห
เฮ้ยออกเดินทางก็เปลี่ยนเสื้อกลับเหมือนเดิมมั้งนะกูอ่ะ
ครับ
เปลี่ยนดิ โอ้แค่ใส่แล้ว
โอ้ย หนาวจริงๆ
กูอยากจะเปลี่ยนเลยเยอะ
คุณเสียงน้ำไหลให้โลเลยครับ
ไอ้เมย์ย้อย
นี่เป็นกระท่อมที่เราพักกัน <laughs> หลบลม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับละขึ้นมากินข้าวเที่ยงเลย สุดยอดอากาศ เอาเอกเก็บขยะลงไปได้ โอ้ย หนาวไหม
ที่รู้อ่ะต้องใช้ครีมดึงอ่ะเดี๋ยวผมออก
<laughs>
ครีมธรรมดาดึงไม่ค่อยออกเดี๋ยวหลุดต้องครีมล็อกเลยบิดแน่นๆ
เจ้าใจ โอ้ย ถึงก็เปียกระดับปิดเสื้อ
กูพูดตรงใส่ผ้านวมไม่ดีเลย
อุ้ยลมพัด
โอ๊
ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางกันแล้ว
ย อากาศดีทำให้คนเป็นบ้า
ดูดิ
ข้างล่างใจเย็นก่อนอยู่ข้างบนก่อนเด้อ
อุ้ยฝนหยุดตกแล้วแต่ลมมาเลยลมมันทำให้เราหนาว
ใช่
ไป
โอ้ยไม่ได้อัดจาระบีมาหลายวันในสัตว์ลูกปืนไขข้อ
<laughs>
ผมมาแจ่มใส
สวยมาก
โอ้ข้างล่างแดดแจ่มมากเลย
ไปลูก 23 องศาเลยครับ
ไม่สาม
23หรอก
ไหลเพื่อน
ขาขึ้นน่ะหนาวเราเจอ
เออขาลงฝนไม่ไปแล้ว เรื่องนะ เรียบแล้วครับผม หาฝนอีกแล้ว เฮ้ยรถเจอรถ ปล่อยไหล โอ้โห การเราจะหนีพ้นไหมเนี่ย
ไม่พ้นหรอก
ติดรถไฟที่ ฐานหินอยู่เนี่ย โอ้โหแปะเลย แล้วดูดิ บึด โอ้ รถอย่างเยอะ การจราจรติดขัดโชคูครับผม
แล้วดูเมฆก่อนรอฝนให้แก้วไม่รู้กี่ดอกเขาเนี่ย
เราจะโดนฝนอีกแล้วเนี่ย เปียกมาทั้งวันเลยเนี่ย ดูดิ โอ้ยพระเจ้าจอด นายมามืดมา โอ้ย โอ้ แล้วทางเข้าบ้านนะการ ทางเข้าบ้านตัว มึงจอดรถไว้ข้างนอกเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาดิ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  เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะเพื่อนได้ว่ะ เฮ้ย เจ๋วว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะ เจ๋วเลยว่ะ จอดแค่นี้แหละพอเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปข้างในเลย เอาเข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปดิอย่าหมุนโชว์เว้ย เอาได้วะเอา
ก็โอเคครับคลิปนี้โอ้โหสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวไปกันรอบโลกอ้อมไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับมันค่อนข้างได้แบบอันตรายหน่อยขับรถนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายก็ถึงบ้านอย่างเปียกแฉะครับ ก็โอเคครับ สนุกสนานไปกับเพื่อนๆนะน้องๆนะ ไม่เน้นปริมาณครับเน้นคุณภาพ ของคนที่เข้าใจกัน <laughs> ไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ